มณฑลทหารบกที่ 37 ก็ได้จัดกำลังพลไปช่วยก่อสร้างบ้านพักอาศัยให้กับประชาชนในตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 จัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนำโดยร้อยตรีณัฐพลบุญทัพหัวหน้าชุดประสานงานสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองพร้อมกำลังพลจิตอาสาบูรณาการร่วมกับสภากาชาดจังหวัดเชียงรายเทศบาลตำบลแม่เงินและประชาชนบ้านป่าคาใต้ไปสร้างที่พักอาศัยให้กับนางสุพินกาซาวอายุ 76 ปีค่ะซึ่งเป็นประชาชนบ้านป่าคาใต้หมู่ 8 ตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนและเป็นผู้สูงอายุนะคะรวมทั้งมีความผิดปกติทางสมองด้วยต้องดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความยากไร้พักอาศัยอยู่เพียงลำพังคนเดียวค่ะไม่มีผู้เลี้ยงดูโดยได้ขึ้นโครงสร้างฐานเพื่อยึดเสาและจะขึ้นโครงสร้างหลังคาและปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างให้แล้วเสร็จก่อนส่งมอบนะคะทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนผู้ยากไร้และด้อยโอกาสได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ